บริษัท ซูซูกิ มอเตอร์เซลส์ คอร์ปอเรชั่น จำกัด ผู้จำหน่ายและนำเข้าจักรยานยนต์ซูซูกิอย่างเป็นทางการ ได้ลงสนามบุกตลาดเนคเก็ตไบค์ไซส์ใหญ่ และได้เปิดตัวจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง All New Suzuki GSX 8S 2023 รูปลักษณ์ดีไซน์แบบมินิมอล ด้านหน้าเด่นด้วยไฟ LED ทรงหกเหลี่ยม พร้อมไฟ Daytime Running Light สิ่งที่สำคัญของ Suzuki GSX 8S มาพร้อมกับเทคโนโลยีเครื่องยนต์ล่าสุด 2 สูบเรียงขนาด 757 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ เลือกใช้เพลาข้อเหวี่ยงแบบ 270 องศา เพื่อให้ได้ทอร์กที่มีความหนักแน่นมากขึ้น โดยแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 78 นิวตันเมตรที่ 6,800 รอบ ขณะที่แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 82.9 แรงม้าที่ 8,500 รอบ ในส่วนของแชสซี ตัวรถออกแบบมาเพื่อให้ขับขี่สบาย มีแฮนด์บาร์กว้างทำจากอลูมิเนียม ทั้งยังขับขี่มั่นใจได้ด้วยโช้คหน้าแบบหัวกลับ และโช้คหลังจาก KYT ที่ทำงานกับสวิงอาร์มอลูมิเนียมใหม่ ที่ออกแบบมาเป็นอย่างดี เพื่อให้ขับขี่ได้อย่างคล่องแคล่ว นิ่มนวล ส่วนระบบเบรกหน้าจะเป็นดิสเบรกขนาด 310 มิลลิเมตร และดิสเบรกหลังขนาด 240 มิลลิเมตร และระบบอิเล็กทรอนิกส์ของ Suzuki GSX 8S ตัวรถมีหน้าจอสี TFT และยังใส่ระบบจัดเต็มอย่าง Suzuki Intelligent Ride System เป็นระบบใหม่ล่าสุดของ Suzuki ที่จะช่วยให้ตอบสนองทุกช่วงการขับขี่ ดึงศักยภาพของตัวรถออกมาในทุกช่วงรอบความเร็ว และปรับโหมดการขับขี่ได้อย่างหลากหลาย เพื่อให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะมีโหมด Traction Control 3 โหมด สามารถเปิดปิดได้ Engine Map 3 โหมด คันเร่งไฟฟ้า ระบบ Easy Start และระบบป้องกันเครื่องยนต์ดับเวลารถเดินเบา และ Quick Shifter แบบ 2 ทาง ตัวรถจะมีสีให้เลือก 3 สี ได้แก่ สีฟ้า สีขาว และสีดำ รถ Suzuki GSX 8S ได้เปิดตัวที่ประเทศไทยในราคา 379,000 บาท ในเมื่อ Suzuki ได้เปิดตัว GSX 8S อีกไม่นานเราคงจะได้เห็น Suzuki GSX 8R เปิดตัวตามกันมาอย่างแน่นอนครับ อย่างไรก็ตามเราจะมาติดตามข่าวสารแวดวงสองล้อกันต่อไป